สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีสมาชิกท่านอื่นๆด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปของหวยหุ้นจีนนะครับ รอบบ่ายนะฮะ อันนี้เข้าสองตัวตรงนะครับ สองตัวบนตรงๆเลยนะฮะ ไม่ต้องกลับเลยนะครับ หุ้นจีนบ่ายออกสามตัวบนคือสี่ศูนย์หนึ่งนะครับ สองตัวล่างคือห้าเจ็ด ผมเน้นให้สามเลข สองเลขนะครับนี่นะครับ ศูนย์เห็นไหมครับ ติ๊กเครื่องหมายถูกไว้ สี่ ติ๊กเครื่องหมายถูกไว้ ศูนย์ เน้นศูนย์กับสี่ มาหมดเลยครับ ทั้งสี่ ทั้งศูนย์ สามตัวบนเห็นไหมครับ ศูนย์ก็เน้น สี่ก็เน้น เข้าตัวเน้นทั้งหมดเลยนะ เน้นศูนย์กับสี่นะครับ ในคลิปที่แล้วแล้วลองกลับไปดูได้นะครับ ทำไมถึงเน้น ศูนย์สี่นะฮะ ถ้าสังเกตดูผมให้เลขศูนย์ถึงสี่ชุดนะครับ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม สี่ศูนย์ ศูนย์แปดนะฮะ ก็ ถือว่า ถือว่าโชคดีมากนะครับ เพราะว่า คาดการได้ ได้แม่นนะครับ ได้ถูกนะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ชมนะฮะ อันนี้คือตัวอย่างที่ ที่ทุกคนจะต้องจดจำนะครับ คนที่เล่นหวยและหุ้นนะครับ บางคนอาจจะ ทราบมาก่อนผมก็ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผ่านไปได้นะครับ เลขเบิ้ลนะครับ อันนี้คืองวดเมื่อวานนะฮะ นี่นะ เขียนว่าเมื่อวานนะครับ นี่นะครับ เมื่อวานออกเลขเบิ้ลนะครับ จีนบ่าย ออกเบิ้ลสี่สี่นะครับ ถ้ามันเป็นแบบนี้ส่วนใหญ่นะฮะ งวดถัดไปหรืองวด งวดต่อ ต่อมาก็จะ มักจะมีเลขตัวของมันก็คือเลขสี่ที่เบิ้ลนะครับ นี่นะครับ ต่อมาเน้นเลขสี่นะฮะ อีกอันหนึ่งคือเน้นเลขศูนย์นะครับ เป็น ไม่รู้เป็นทฤษฎีของใครนะครับ ก็ เอามาใช้ต่อๆกันนะครับ มันดีก็เอามาใช้ต่อ ต้องขอบคุณคนที่คิดคนแรกๆนะครับ นอกจากเลขเบิ้ลจะออก ต้องตามตัวของมันแล้วนะครับ เลขเบิ้ลสี่สี่ซื้อเลขสี่ ซื้อเลขศูนย์แล้วก็ซื้อเลขที่อยู่ติดกันหรือว่าเลขพี่น้องนะครับ อันนี้เป็น ไม่รู้เป็นทฤษฎีอะไรครับ ทฤษฎีหวยทฤษฎีหุ้น เรียกยังไงก็ได้นะครับ แล้วแต่ให้เราจำได้นะครับ ถ้ามันเบิ้ลห้าห้านะครับ ก็ซื้อเลขห้าซื้อเลขศูนย์ซื้อเลขที่อยู่ติดกันนะครับ ในกรณีนี้นะฮะ เมื่อวานออก สี่สี่วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะฮะ ออกสี่ศูนย์หนึ่ง ห้าเจ็ดนะครับ ให้ดูทีละตัวเลยนะฮะ ตัวของมันเบิ้ลสี่สี่ก็มาสี่ หลักร้อยนะครับ จริงๆสมควรจะมาหลักสิบหรือหลักหน่วยนะครับ ศูนย์ ที่ต้องตามอีกเลขหนึ่งคือศูนย์นะครับ และที่มันสุดยอดยิ่งกว่านั้นคือเลขที่อยู่ติดกันหรือเลขพี่น้องนะครับ ก็คือศูนย์กับหนึ่งฮะอยู่ติดกันนะครับ อันนี้เป็น เป็นสิ่งที่ควรจดจำนะครับ ผมให้ ให้เลขถูกเพราะแบบนี้หลายครั้งนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณคนที่ ที่สอนผมมานะครับ คนที่แนะนำผมมานะครับ ก็ แคปไปดูนะครับ ให้แคปไปดูนะครับ ถ้าไม่ชัดก็เขียนขึ้นใหม่นะครับ เป็นทริคเป็นแท็กติกนะครับ เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ ที่ ทำให้คนสามารถซื้อหวยหรือหุ้นได้ ถูกบ่อยนะครับ บางคนรูดเลยครับ ถ้าบอกว่าสี่สี่รูดสี่หรือไม่ก็รูดศูนย์ สี่ไม่โดนครับ ถ้าเลขสองตัว ถ้ารูดศูนย์ก็โดนนะครับ ก็เอามาให้ชมกันนะครับ สิ่งไหนที่ดีๆก็เอามาให้ชม อันนี้เข้าศูนย์หนึ่งนะครับ ผมให้ศูนย์หนึ่งแม่นนะครับ ตัวแรกเลยเห็นไหมครับ เพราะผมปักเลขศูนย์ไว้ที่ตัวแรกนะครับ ผมก็ หนึ่งมันก็อยู่ติดกันด้วยไงครับ เป็นเลขพี่น้องติดกันศูนย์หนึ่ง จริงๆไม่ชอบนะครับเลขนี้ แต่ก็ ด้วยทฤษฎีที่ ที่เล่าให้ฟังนี้ก็จำเป็นต้องต้องจับให้นะครับ ถ้าใครถูกก็ยินดีด้วยนะครับ ขอให้โชคดี ต่อไปนะครับ แล้วก็ เอาความรู้ที่ผมแนะนำไป เอาไปบอก ญาติพี่น้องเรานะครับ เป็นวิทยาทานเผื่อเขาจะมีโชคกับเรานะครับ ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ